นะพ่อสมบูรณ์ นี่ เห็นยังบ่เฮ็ดบัดนี้
เฮ้ย เฮ็ด
<laughs> พ่อสมบูรณ์บ่เห็นเฮ็ดเลยมาพี่
ตาบดีแท้โอ้โหอยู่พุ่นไก่พุ่นโอ้สองอันพุ่น
<laughs> สองกันได้พุ่นน่ะเลี้ยงกันไปพุ่นน่ะ
โอ้
<laughs>
ตาบดีวันนี้สิวานสิบ่ออกเนาะ
อืม
ยามนี้หั่น
คือ ป้าดอกไหม
ว่ามันน้ำที่อัน
สี
ว่ามันน้ำสิพัดอันเสื้อมันหนีเบิดแหละพี่น้องนี่มันเป็นยังออกดูมันจิตอนมันหลอนเบิดเลยนี่
งามครับ บอสเสือมันอยู่ทางใต้ใบไม้พุ่น้
โอ
นี่ครับผมไป
ไปไปไปพุ่นพุ่นทั้งหลายพุ่นพี่น้องพุ่นพี่พี่พี่
ไป ปาดไงละ อืมบาทนี่ จังบ่บาทนี่ อุ้ยดอกมันไหม พูดละพี่น้องครับผม ดอกหยังมีไงฝ่ามือ สวัสดีครับผมจีนสารมันเกิดคนปัวครับผม
สวัสดีครับผมพันสมบูรณ์อีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
เนี่ยพี่น้องครับผมกะมื้อนี้ <laughs> วัดสมบูรณ์ไปไสมื้อนี้ฝนตก
ว่าจะไปหาเห็ดนะมื้อนี้
ไปหาเห็ด
ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกหลายๆเด้
เอาถุงผ้าก็บ่เอาซะพ่อสมบูรณ์
โอ้ลืมลืมลืม
จะได้ไปหาน้ำหมอกน้ำไม้นำพี่น้องครับผม พ่อสมบูรณ์ว่า เห็ดออกหลายขนาดว่าซั่นวะ ครับผมก็เลยสิพากันไปหาเห็ด ซองเบิ่งจังไดครับผม ไปพี่น้องผมถ้าติดตามในป่าในดงหมดแล้วครับผม เดี๋ยวพี่น้องครับผม มาฮอดมาฮอดบอน
แต่ว่าได้ได้ดอกหนึ่งเลยได้พี่น้องนี่
ได้ดอกหนึงแล้วพี่น้องครับผม
<laughs>
<laughs> เอาอยู่ข้างทางหมองจอดนี่แล้วพี่น้องครับผม
เออ เห็ดผึ่งนกยุง
เห็ดผึ่งยุงยุงมันบ่
เห็ดผึ่งนกยุงดอกงามเลยพี่น้อง
เออยุงยุงนี่แหละพี่น้องครับผมดอก ตัวมันแกงแซ่บนะพี่น้องนะ
<laughs>
พี่น้องครับผมก็เฮาไงนายตายไปดนเนาะพี่น้องนะ
โอ้ยเห็ดบวก
เห็ดบอก
<laughs>
ก็อาจสิออกอยู่แต่ว่าช่วงนี้ปลูกยางพี่น้องครับผม
ที่จริงมันออกตลอดแหละเห็ดพี่น้องอยู่แถว
ก็ยากนำปลูกยุกปลูกยางนะพี่น้องนะ
ครับ
ต่อไปก็จะไปปลูกโม่พี่น้องครับผมคันมีโอกาสก็จะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอก อันฮอดฤดูปลูกโม่ก็เลย <laughs> เอาทุกอย่างพี่น้องครับผม ว่าจะเป็นเงินนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
เออหาเงินใช้หนี้พี่น้องไงโอ้ยหนี้หลาย
พี่ <laughs> น้องครับผมไป
หนี้หลาย
ตอนนี้ป้าในดงนี่แหละพี่น้องผม เดี๋ยวมันหมานเนาะพ่อสมบูรณ์
ครับ
หมานเจอเลย <laughs> ไปแกง แต่ว่าเมื่อวานนี่พ่อสมบูรณ์ว่ามามาวัดเห็นอยู่บ่พ่อสมบูรณ์
หัวก็ได้แกงหนึ่งผลแล้วครับ
ได้แกงหนึ่ง
มาหามาหาผู้เดียว
ได้แกงหนึ่งก็มีแต่ดอกกัน นุ่มๆจังหน่อยเท่าๆเนี่ย
เออ มันมาคำครับพี่น้องเลย
<laughs> ไปครับผม เอาละถ้าพ่อเฮ็ดนำกันครับผม เดี๋ยวจัง ว่ากันอีกเช่นนึงเนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ
ไปพี่น้องครับผม
ครับผมไปพ่อสมบูรณ์ว่าเฮ็ดพ่อเฮ็ดผึ่งนุ่งๆนะครับผม โอ้โอ้ ใส่มันโอ้อยู่ลำทางไงตัวนี้ใส่
เฮ็ดยังไงนั่น
ใส่
น้ำทางใส
เอาจากแล้วอยู่ใส่สัน
นี่ดิ
อันเรียกกันน้ำทางตัวนี้
เออน้ำทางนี่แหละ
นี่ครับผมโอ้ยังเป็นหน่อยอยู่
มันยังน้อยๆอยู่นี่ครับนี่
นี่ครับผม
น้อยอยู่นี่ขนาดเขามาใหม่ๆได้เลยได้นี่คนออกนี่ตรงนี้เมื่อเมื่อกี้นี่
ยังหน่อย คนคนตรงนี้
เขาบ่เห็นบ่ได้เขาเจจงไว้ว่ามันน้อยบ่
มันหน่อยว่าว่ามันบ่เห็น
บ่แม่นนะ เขาเจ้าบ่เห็นเด้นี่มันน้อยโพดบ่
มันหน่อยนะไปพี่น้องครับผม หาปีกครับผมพอจะเติมกัน ไปพอจะแกงครับผม เนี่ยพี่น้องครับผมอือหือพอเลย เอ๋อมวยแม่นตัวนี้ นะไข่พี่น้องครับผม ไข่ละโงก พอเลย ยังเป็นไข่ยังเป็นไข่อยู่เอ๋อให้พ่อสมบูรณ์มาจิ้มเอาครับผม หาไปอีก ไข่เพราะ ไข่
ก็แล้วเป็นใครบ่
อืม
ผมมาเมื่อวานนี่กัน
อืม มีคนเชียร์จ้ะแต่ว่า
เขาบ่เห็นอยู่นี่
อืม
แม่จะใครใหญ่ๆเดี๋ยวนี้พี่น้องนี่
ไข่ ไข่พี่น้องผม
เอาแล้วแล้วเนาะ
อืมเอาแล้วโอ้ยหมูจงได้ <laughs> คันเห็นเลยพี่น้องผม <laughs> เพราะว่าคนออกคนเข้าก็ ประจำนะพี่น้องผม มันก็เข้าก็ต้อง <laughs> คันรุ่นนี้แล้วมันต้องเอาได้นะพ่อสมบูรณ์
คัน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 ได้อยู่สวน สวนยางเฮาหั่นพอจงไว้อยู่แบบนี้
แมน
<laughs>
อยู่ตรงนี้เพราะว่าคนออกคนเข้าหลายเนาะ
ไว้เฮาเอาปืนก็เอาพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้ว่ามันรถจอดอีกคันหนึ่งแล้วบ่
จังหวะมัน
พี่น้องไป
มันมันไปบ่
ห้อยเชี่ยจังหน่อย ลามไปครับลามบ่ลามไปคุณไหม มันมีห้อยห้อยคนมาเอาอยู่นี่ หรือห้อยไผ เนี่ยครับผมปื๊ดพี่น้องครับผมโอ้โห
<laughs> ดอกใหญ่มันนี่
ป๊าด
พี่น้อง หาลางคนว่าอันเห็นออกยามนี่หั่น เฮ้ยเฮ้ย
เป็นยัง
กินมัน มัน
มันสม
มันบ่แซ่บบ่ซั่น เจ็บท้องว่าซั่นว่าผมกินแล้วมันบ่เป็นหยังนะคือเก่าอยู่นะผมว่า
คือเก่าแหละครับผม
แซ่บคือเก่าพี่น้องเลยนี่
นี่
มันออกบ่แม่นยามมาซั่นคนหาลางคนเว้า เฮ้ยยามใดมันคือเก่ามันตัวเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับผม
เอา
ดอกงามๆเนาะเอาแล้วเนาะ
เอาแล้ว
ให้บอกเห็นดอกหนึงครับผม มันเป็นไข่กะสิบ่มีบ่
มีเรื่อยๆเด้นี่
เพราะมันเป็นจูมไหม
อืมไข่ก็ยังมีเต็กอยู่นี่
นี่ครับผม อืมไป มันมีอีกบ่ ช่องเจือได้มันยังหน่อยอยู่
เบิ่งคักๆเด้ผู้มาน้ำหลังก็ได้คือกันคือเก่า
ไป
หาบ่คัก
ใส่ เนี่ยพี่น้องผมเอ้ย เห็ดกอ เห็ดกอแดงไง
เฮ็ดก็กอก
กูด่ะ
กอเนาะ
ผมกอตัวนี้
อืมกอกอ
อืมนี่ครับผม กูด่ะโอ้ยอย่าค่อนข้างไปทางเริ่มที่เถ่าครับผม ฝนตกแห้งนะพ่อสมุนเนาะ
ครับ ตะแคงเมื่อคืนนี่หัน
กรีดยางกับห้ำยางแซวซ่าครับผม บ่ได้เลย ตกแห้ง ครับผม ติดตามต่อไปแล้วครับผมมือนี้ บ่ได้เฮ็ดก็สิได้หน่อไม้ละ <laughs> ครับผม ก็สิน่าสิมีนะเฮ็ดก็ได้ ไปถ่ายลงคลิปก็โดนเติบแล้วครับผม ก็จนลืมแล้วล่ะ การตัดต่อก็ดิฮะ เฮ็ดผึ้ง เฮ็ดผึ้งแล้วพ่อสมบูรณ์พ่อเฮ็ดผึ้งแล้วครับผม โอ้ย โดนๆค่อยมาพ้อเทื่อนึง ฮะลายบ่ ฮะ เออ เดี๋ยว ใช่ละ โอ้มันอยากเฒ่าแล้ว โอ้ยเฮ็ดผึ้งอันนี้แหละมันแซ่บนะ
เท่าก็มี
หึ นี่แหละเฮ็ดผึ้งอันนี้แหละมันแซ่บ
เอาอยู่บ่ซ้ำนี่
บ่เอาแล้วเนาะ
เอาไปเฮ็ดแนวบ่
หึ
มีนุ่มอยู่บ่แม่นบ่นี่
นั่นน่ะมันอยากเฒ่าแล้วครับผมเนี่ย ไหนเอ้ย
พอได้อยู่นี่เนาะ
อันนี้พอได้อยู่ แต่ว่าก็อยากเปื่อยพอได้ล่ะเมื่อมันยัง เอาเมื่อฮอดเฮือนนี่เลยโอ้มันออกหลายตัวนี้
เนื้อมันเฒ่าพุ่นน่ะ
แม่แม่นเบิดเลยนี่ครับผมตัวเหลืองๆอู้
เฒ่า
ข้างในพุ่น
พุ่นน่ะเทิงพุ่นน่ะ
อืม เฒ่าไปแล้ว
อืม
มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่คันฝนยังบ่ตกใส่ในการนะผมเนาะ
คักเหรอ
เฮ็ดผึ้งอัน มันออกอยู่ห่มกอนี่ไหมครับนี่โกกอนี่ ในการเลย มันแซ่บไปได้เห็ดผึ้งครับผม ไป
โอ้ยหนึ่ง
ฮะ โอ้มันออกไปทั่วแล้วจ้ะฮะ
ผมยุ่งบ่
เออ ผึ้งนี่
นุ่มเยอะ
เออเห็ดผึ้งยุ่งๆเอาครับผมไปละ ไปดอนนาอีกครับผม ไปเรื่อย เนี่ยครับผม
ฮอดฮอดถึงฮอดเห็ดผึ้งเหลืองพี่น้องเลยนี่
ผึ้งเหลืองแล้วบาด
กำลังเป็นดอกน้อยๆก็มีตัวนี้เห็นดิ
บ่น้อยแล้ว
เฮียงกันอยู่นี่
ใหญ่เติบอยู่นะ เบิ่งอันนั้นดิ
งอดฮะ
<laughs> จะกี่คลิปแล้วจะเอียงแล้ว บ่มีดจิ้มก่อน อืมเห็ดผึ้งเหลืองมีทุกเห็ดนะเบิ่งเนาะ
อืม
มีทุกเห็ดเลย สมผสมประสานเลยมื้อนี้พี่น้องครับผม
นี่นะ
หึ โอ้ผึ้งเหลือง เดี๋ยวพี่น้องผม เท่าแล้วก็มีอีก
ยัง
หืม
ยังคน
ยัง
เอ้า นี่เท่า
เอาอันนี้เท่าแล้ว
บ้าบ่ทันเท่าเด้อล่ะ
ฮะ <laughs>
บ่ทันได้เท่า
คือเป็นจังซั่น
เด้
โอ้มันบ่เท่า
บ่ทันได้เท่าแต่ว่าเป็น
เปื่อยเปื่อย
เพื่อนฝนตกหลายบ่
อืม เอา
เกิดเกิดอยู่แล้วเนาะอัน ขวดอันนี้เนาะ
เบิ่งดู ตั้งแต่คือแล้วนี่ คือแล้วโง่มันค่อยเกิด นี่น้องผม อืม ดูนะให้ผึ่งไหม ผึ่งนุ่งๆดอกหน่อยดอกงามๆเลยครับผม ดอกอันนี้ดอก นี่ได้กินลายครับผมโอ้ดอกงามครับ นี่ครับผม เอาไป มันเกิดอีกว่าแต่เก่าเห็ดละโงกเกิดเกิดที่พี่น้องผมนี่ ส่วนนี้ แต่ว่าเห็ดผึ่งมันเกิดแทนบาทนี่ ไป เนี่ยพี่น้องผมอือ พอสมบูรณ์บ่เห็นบ่นี่ นี่ครับผม ไปเร็วแท้ ดอกจุ่มๆอยู่ นี่ครับผม คำหนึ่ง ไปพี่น้องผม ยังบดตาย นี่พี่น้องผมเอาตัดซ่อมตีนมันเนี่ย นี่ครับผมโอ้ย
หนทางเนาะ
เอิญเอิญ เอิญพ่อสมบูรณ์มาเอา
โอ้ย ว่ามันเอื้อนลงป่าเฮ้ย
<laughs> มาถ่ายอยู่ผี นี่ครับผม ดอกงามๆนะผมเนาะ นี่แหละรุ่นนี้แหละมันแกงแซ่บแต่ว่ารุ่นน้อยๆมันจะบ่อยคักปานใด
มีแต่ขาเนาะขามันหลายขามันหลาย
ดอก <laughs> มันมีแต่ขา นี่ครับผม เป็นเสื้อต่อไป
บ่ได้จักดอกว่ะ
หืม
บ่พอจักบ่
เอาก็อยู่หั่นแหละมอง เจ้าอันอันนั้นมาเลย เจ้าไก่มาเลย
แม่นบ่เอาไป
เฮ้ย ไปพี่น้องของผม
ไม่ได้เข้าไปทางบ่
นะพ่อสมบูรณ์ แม่ เห็นยังบ่เฮ็ดบัดนี้
เฮ้ย เฮ็ดเฮ็ด
<laughs> พ่อสมบูรณ์บ่เห็นเฮ็ดมาพี่
ตาบ่ดีแท้โอ้โหอยู่พุ่นไกลพุ่นโอ้สองอันพุ่น
<laughs> สองอันใดพุ่นน่ะเรียงกันไปพุ่นน่ะ
โอ้
<laughs>
ตาบดีเด้พี่น้องเลย
นี่ <laughs> เอา
บ่ได้แล้วแบบนี้
นี่พี่น้องผมอืม
ก็บ่ได้แล้วมันตาบดีแบบนี้
<laughs> นี่ครับผม ดอกงามๆ เครื่องหนึ่งเหียไป
เอายังกินยังก็อยากเนาะ
<laughs> เออ คุณพี่น้องผมดอก งาม โอ้ แล้วก็ปูนอยู่ในหมุนเข้าไปพ่อสมบูรณ์พ่อสมบูรณ์ตัวน้อยอยู่พี่น้องครับผม เนาะ <laughs> ก็
ครับ
มันก็หมุนไปได้อยู่ครับผม
เออขันเข้าป่าได้การอยู่พี่น้องเลยรอดป่ารอดหยัง
<laughs> นี่ก็ แม่นบ่
แต่ว่าดงน้ำนี่แพ้แพ้ผู้สูง
แพ้คนสูง
ผู้สูงสีข้อผู้สูงเอา
<laughs> นี่ครับผม ปูนอยู่ปุ่น <coughs> เข้าไปบ่ได้พี่น้องครับผม อืมใจจืมกันมาแล้ว ได้เห็นแล้วโง่กับพ่อดีใจนะพ่อสมบูรณ์นะ
ไว้ ก็สุดยอดแล้วหาเห็ด
<laughs> ดอกมันงามเนาะ
ถ้าได้หาเห็ดดังโงก
นี่ครับผม
ราคาก็แพงกว่าหมู่ได้
ราคาแพงกันหมู
อืม เห็ดละโงก
อืมผม โอ้ใครเคยบ่มีบ่
มาแบบไม่ถม
ใบไม้มันปกอยู่เนาะ
อืมเขาบ่เห็นมาเมื่อไรเห็นอีกอยู่นี่
ไปจังว่าเหรอ โอ้โอ้
โอ้เนอะละโงก
หืม
เดี๋ยวไปข้างใต้เห็นเหลือง
งกเหลือง
อืม
นี่ครับผม
บานแล้วอันนี้
บานแล้ว แต่ว่าขั้นเอาไปเฮ็ดเสื้อก็ได้อยู่ในบนบน
เอาอยู่บ่หึ
เอาอยู่บ่เรื่องเลย
เสื้อไปยังคือดอกเหลืองงามแท้
แต่ว่าดอกงามๆเนาะ ลงไหนคุณบอก
ลงโดดลงนี่เลยบ่
ห่วย พูดแล้วสิตกน้ำไปแล้วเออเออ ไปครับผม
ลงไปเอาดอกมา
เดี๋ยวพี่น้องผมให้พ่อสมบูรณ์ปีนมาก่อน ไปเอาเห็ดเสื้อเห็ดพี่น้องผม นี่ อันนี้ก็เสื้อเห็ดโอ้บานก่อน ไม่มีใครมาครับผม เบิ่งทรง บ่มีใครมา ก็เลย นี่เสื้อเห็ด เสื้อเห็ด
โอ้โห
เออก็ยังว่า
โอ้เห็นดอกยังมาหลายแท้
หลายเลย
ปาโธ่ พี่น้องไอ้บาทนี่
เสื้อเห็ดเป็นใส่ถุงครับผม
แม
เพื่อ่จะไปมักไปดองเข้ามาใส่กับเอาไปใส่สวนเจ้าของครับผม
พี่ พูดนะ หลายแท้นี่
หลายเลยเป็นพืชไปป้ามีราคา
เอ้ย
ขายไงครับเอาเอาอยู่บ่น้อยๆนี่ก็ดี
เฮ้ยเอารถเลย
เอาโลด
อืม นี่
พูดเลยพี่น้องผม
คืออัน ให้อันไก่แท้เนี่ย
เมืองพุ่นนะ
อืม
ออกเป็นหมูเนาะ เห็ดยงยงนี่ เห็ดยงยงที่ออกเป็นหมูครับผม อันเป็น พ่อดอกหนึ่งเลยก็สิพ่อดอกสองอ่ะ คุณดอกยังไงอันนี้นี่คือบอกสิ นี่
โอ้บ่เห็นเลย
นี่ครับผมนี่ไง แต่ว่าดอกมันงามงาม ดอกขาไงครับ
พี่น้องเว้ย
อันนี้ปลาค่าศอกกันยังมีเนาะพี่หนุ่มเนาะ
โอ้ยมันบ่ใหญ่สุดใหญ่เด้ดิ ขาใหญ่กว่าฮอทดอกนี่
ขาไงครับ ไป เฮ็ดละโงกเลยอยู่แถวนี้
นี่กระต่ายเห็นแล้วโงก
ไปเฮ็ดละโงกอะไร ไปย่างไปบ่
อีหยัง
อิหยัง
ใบยังขาวๆใบไม้บ่
บ่ ตาลายเลยบ่ นี่ครับผม เอาหาไปจังไงครับผม เฮ็ดละโงกเนี่ยโดน นี่ครับผม ไปได้ไปเฮ็ดเสื้ออู้ มันอยากเปื่อยแล้วครับผมถือคนก็เลย ได้ละพอสมบูรณ์
อืม
อยู่ร่วมกันเลยผมเนี่ย ป้าป้ามันเฒ่าบ่ได้บ่โอ้ย
หืม
เฒ่าบ่ได้บ่นี่
อันนี้ให้คนยังสั่ง
ฮะ บ่เอาเฮ็ดเพิ่งอันนี้ฮะ
เฮ็ดเพื่อบ่ดีบ่โอ้
บ่มันเน่าแล้วเป็นราแล้ว บ่อันนี้ก็บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่หั่น
นี่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะเนาะ
ได้อยู่ ตัวนี้บ่ เฒ่าแล้วบ่นี่
พอกัน
เท่ากัน
นี่โอ้โอนตัวนี้เฒ่า
เฒ่าแล้ว
เฮ็ดเสื้อไปหยังตัวนี้
เฮ็ดเสื้อเฮ็ดเสื้อ พี่น้องผมก็เอาไปเฮ็ดเสื้อแพร่พันธุ์แน่จงไว้แน่เนาะบ่รู้เนาะ
ครับ
ครับผมก็โอ้ ไม่บ่เนาะเนาะ จุ่มเลยครับผม โอ้ด ดอกงามๆพี่น้องผม ขึ้นกล้องดีขนาดเด้ บนนี้
อืม
เฮ็ดเพิ่งเหลือง ยุ่งอะไรขนาดนั้นมึงเนาะ
โอ้ยหลายแล้วดูปลากะคักเนาะ
อยู่ดุงมันเนาะ โอ้ปุ่นดิอยู่ปุ่น พูนพี่น้องผม
เออ
ไป เติมกันดอกน้อยๆก็เติมกันจังไดก็เต็มเนาะมึงเนาะ
กระตาน้อยพุดลูกมือ เห็นว่ากระตาน้อยมาพุดลูกมือ
แม่นบ่นี่เดี๋ยวมือ นิ่มห่วยครับผม กล้องก็เป็นสั้นๆแนงหน่อยเด้อคนอันครับผมก็เพราะว่ามัน อ่า
หิวเขาบ่รูปแบบใด
บ่แม่นมันมันอัน ไปน้ำแบบมึนๆนะ ไปน้ำน้ำไปน้ำ อ่าหมุนป่าหมุนดง
เดี๋ยวหิวเขา
<laughs> บ่
สั้นเลย
ยังบ่หิว
พุ่นอ่ะโอ้ย
ป้าเดี๋ยวเป็นพืช
พุ่นเอ้ยพุ่นอ่ะน้ำจุ่มอยู่
ป้าน้ำท่วม นี่ครับผมมองเก่ามองเดิมเฮาโอ้น้ำท่วมไหม แต่น้ำอยู่บาทนี่ เป็นยังไงเนาะ
เอาให้แนวอยู่บ่ครับ
เป็นก้อนไม้เอ้ามันมีคนมันมีคนอ่อนมาน่ะบ่ฮะ
หึ บ่แม่น
จะน้ำพัดบ่
เอาไปเอาไปแนวเลยอันนั้นน้ำปัดหนีเด้หั่น
ว้าแต่ว่ามันยังบ่เฒ่าเลยพูดอ่ะ
เออบ่บ่บ่
ใหญ่เลย
ไปมาเลย
เนาะเฮ็ดแนว
โอ้เอาโอ้
ใส่ห้องคอ
มันเปื่อยถึงน้ำซื่อๆเด้
บ่บ่เอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละตัวนี้เอาไว้นี่เอาไว้นี่
บ่อย่าน้ำพัดหนีคันจะไปใช้เทิงพุ่น
บ่
อืมเทิงพุ่น
โอ้ น้ำพัดนี้มันก็สิไปตามคลองอีกตัวบ่
เอามาเอามาส่งมาใส่ได้ดู
ใส่ บ่เอาใส่นั่นแหละอันนี้ฮะมันได้อยู่นี่
หืม
ได้อยู่ได้อยู่
ใส่อยู่บ่
ใส่ โอ้นี่หน่อย
อืม
ดอกหนึ่งงามๆครับผม โอ้มันเปื่อยหลายตัวนี้พ่อบน
โอ้ยก็เอาดึกขึ้นมาบางกี้เด้
บ่บ่อันนั้นด้วยจ้ะเปื่อยกันบ่
ใช่
อันดอกเดียวครับบ่ฮะ
เออ
เอาก็หลายเลย
หัวมันดอกใหญ่อยู่ดิ
<laughs> บ่
สะไปเลยดิ
ไปครับผมหาไปอีกโอ้ยน้ำพัด
โอ้ยวันนี้สิวานสิบ่ออกเนาะ
อืม
ยามนี้หั่น
คือ ป้าดอกไหม
ว่ามันน้ำสิอัน
สี
ว่ามันน้ำสิพัดอันเสื้อมันหนีเบิดแหละพี่น้องนี่มันเป็นยังออกดูจิตอนมันหลอนเบิดเลยนี่
งามครับ บอสเสือมันอยู่ทางใต้ใบไม้พุ่น้
โอ
นี่ครับผมไป
ไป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 พุ่นทั้งหลายพุ่นพี่น้องพุ่นพี่พี่พี่
ไป ปาดไงละ อืมบาทนี่ จังบ่บาทนี่ โอ้ยดอกมันไหม พูดละพี่น้องครับผม ดอกหยังมีไงฝ่ามือ เอา
เฮ้ย โอ้ดอกเดียวมันสามดอกสี่ดอกหมอหนึ่งไปเด้อนี่พี่น้องกันป่านนี้แหละฮะ
พูดละไงครับเนาะอืมเนาะ
แม่พูดอ่ะ
อืมพูดละ
โอ้กระตาน้อยพุ่นแล้วมือนี่
แม่นบ่
บอกว่าแล้วว่าเอาเอากระตามันจะบ่เต็มบ่ว่าเว้ากันอยู่ ยินข่าวว่าคนว่าเห็ดออกหลายนะพี่น้อง
บ่ย่านคนมาเนาะย่านคนมานะก็เลยมาส่องเบิ่งซะก่อนมื้อนี้ ครับผมก็มาหาหน่อไม้พร้อม หน่อไม้ไร่ครับผม นี่ครับผมโอ้ดอกใหญ่ครับเนาะ
พูดนะเต็มกระตาแล้วเด้อบัดนี่
ปาด มัน <laughs> ดอกใหญ่แต่มันขวางหมู่อยู่นี่
โอ้ยมันใหญ่น้อยจังได๋สักคน
มันใหญ่
สามโลเลย
เออมื้อหน้าเฮาได้เห็นเฮ็ด เพิ่งตับงัวตับควายอยู่นี่เด้ แม่นบ่ ได้ดอกหนึ่งบ่ที่ได้ ไป
มีอยู่บ่
มันมีแล้ว เยี่ยมยอมผม อืมคนก็ แตกแซวๆอยู่ครับผม เป็นยงๆไม่ได้เฮ็ดเพิ่งเอ้าหัว หัวรุดเอ้า โอ้เดี๋ยวรุดเบิดบาทนี่ นี่ครับผม ดอกใหญ่ๆอยู่นะ นี่ครับผม พ่อสมบูรณ์กับพุ่น อยู่ทางพุ่นครับผม ดอกง่ายครับโอ้งามเลยอันนี้พุ่น เนี่ยครับผม ขออนุญาตเลยครับผม ขอ ขออนุญาตอัน เอามือเก็บซะก่อนครับผม มีดอยู่น้ำพอสมบูรณ์ นี่ครับผม งาม ไป
นี่นะ
ปลาตีน
เฮ้ยพี่น้อง
ปลาตีน คุณพี่น้องครับผมเฮ็ดเพิงซาด ยุบออกมาเลยคนแย่งคนครับผมมาปลาตีน
เออแย่งกับคนเด้อค่ะ
มาปลาตีนที่หลังแย่งกันครับผม ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย
เขาเจ้าเอาเบิดก่อนเด้
เพราะว่าช่วงนี้ก็ ถ่ายคนก็บ่ได้เนาะผมเนาะเพราะว่ามัน
ครับ
มีกฎหมายใหม่ออกมาครับผม ก็ ย่านนะครับผม
อันนี้ก็ชัดๆแล้วบ่นี่
อืมตัดเลยตัดเลย
โอ้ยเต็มกระตาแล้วบัดนี้
ป้านี่มันจะขี้ดินบาดนี่ เอาพี่น้องครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สำหรับก่อนเลยครับผมก็
อืม
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะผมเนาะ
ครับผม
ครับผมพูดนะครับ
อืมมันเป็นน้ำ
ยานจะเป็นเสื้อผมอยู่ครับผม <laughs> เอาครับผมกับเบิ้งไปเรื่อยๆก็ สิปิด คลิปเลยครับผม หาติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่พูดแหล้วครับผม ว่า สิไปเอาน้องใหม่กับโปรจักแล้วครับผมถ้าติดตามคลิปน้องใหม่เฮาพูดแหล้วครับผม
อืม เอาออกมาก็บ่ได้บัดนี้ผู้ปาดหมูใส่แล้วหมูถมบัดนี้
ขี้ดินขี้เหงื่อนี่แล้วหุบใส่ โอ้ย
ฟ้าวให้พี่น้องนี่โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ฟ้าวไหม
แย่งกันครับผม
เฮ้ยเขาเจ้าออกก่อนเนาะยืนเบิ่งอยู่เขาเจ้าดฮุบเอายุ่มเอายุ่มเอารถว้าย
อันนี้พี่น้องครับผมผู้ลางคนเนี่ยเขาว่าไม่อาจจะบ่ฮู้ครับผม
เออมันสิบ่ได้เด้
อันนี้ อันนี้เฮ็ดเพิงศาสตร์ครับผม
อืมเพิ่งซาด
อันนี้เฮ็ดเพิงศาสตร์ ผู้ลางคนก็มักผู้ลางคนก็บ่มักนะครับนี่เฮ็ดเพิงศาสตร์
เขาเจ้ามักมันอยากขมจักน้อยนึงอยู่
เออมันยังขมนิดๆนะครับผม
อืมมักผมมัน
อันนี้ก็มันก็สิหวานกว่านะคันเอาไปแยกก็ต้องแยกแกงเนาะมันหมดเนาะ
คัก ครับ
แกงเพราะมันอันนี้ก็ดี
ไป
ใครกันเฮ็ดเพิงยูคาอย่างนี้ไปเอาอันเฮ็ดเสื้อเนาะ
อืมไป
มามือนี้ก็ได้เต็มกระตาเนี่ยได้เสื้อพร้อมครับผม
แต่ว่าอันนี้ก็แกงได้อยู่มันอยู่ใกล้เนาะ
<laughs> อันอยู่ใกล้
มันอยู่ไกล
บ่ยันเพราะว่ายันเมื่อแหละมัน
มันหมุน
มันมุนนะครับผมเพราะว่ามันเต่งกันเนาะมันบานนะ
ไป
ไปครับผม
ไป กลับแล้วบัด
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ช่วยซ้ำนี้นะครับครับผมก็ ก็ครับผมก็คือเว้าแหละก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละครับผมโดนๆค่อยมาเนี่ย <laughs> มาถ่ายเทื่อนึงครับผม เออย้อนว่ามันออกนะผมเนาะค่อยมา
ครับได้ยินข่าวเมื่อคืนก็จะมาอยู่นี่ <coughs>
แม่นบ่ มันยังเป็นไข่อยู่ก็มีเนาะ
เออใครจูบอยู่ตรงนี้
เอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม